สวัสดีครับ หลังจากที่ครั้งก่อนนะครับได้สาธิตนะครับวิธีการติดตั้งชุด CDI ใน Yamaha RS หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าเป็น ในคันสี คันสีแดงที่ที่อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นชุดไฟ หก โวลต์ นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับชุดไฟ CDI สิบสอง โวลต์นะครับ คันนี้เนี่ยจะติดตั้งอยู่ในคัน สีฟ้า นะครับผมคันสีฟ้าเนี่ย ชุดสายไฟนะครับผมใช้เป็นของตัว Yamaha RX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะ สามารถติดตั้งใน Yamaha RX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ด้วย สำหรับการติดตั้งนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ คือท่านถอด ล้อแม่เหล็ก ของเดิมออกนะครับ ตัวนี้ ท่านก็ถอดออกออกมานะครับ แล้วก็ถอดตัว แป้นจานไฟทองขาวของเดิมออก นะครับ จากนั้น ก็ติดตั้ง ชุดแป้นจานไฟ CDI เข้าไปเลยนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็จะเหมือนกับ ของไฟ หก โวลต์นะครับ จะแตกต่างกันเพียงแค่ว่า ตัว คอยแสงเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าจะรองรับไฟ สิบสอง โวลต์ นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ จะเปลี่ยนเป็น ล้อแม่เหล็กนะครับ ของ Yamaha RXK นะครับ เพราะว่าแม่เหล็กมันแรงกว่านะครับ ก็จะให้ไฟ หน้าแล้วก็ไฟชาร์จที่ค่อนข้างที่จะ เต็ม สิบสอง โวลต์นะครับผม สำหรับการวัดแรงดันเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกทีนึงว่า มันได้แรงดันไฟหน้าแล้วก็ไฟชาร์จเนี่ยได้ สิบสอง โวลต์จริงๆนะครับผม เนื่องจากคันนี้นะครับผมใช้ชุดสายไฟเมนของ Yamaha RX หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้น ปลั๊กตรงเนี้ยของ RX หนึ่งร้อยเนี่ยมันจะเป็น พลาสติกนะครับ เมื่อท่านติดตั้งจานไฟเสร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะเสียบปลั๊กพลาสติกเข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นปลั๊กของกล่อง CDI นะครับ เป็นปลั๊กพันเซอร์ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งกล่อง CDI นะครับ ซึ่งขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยก็จะเหมือนกับระบบ หก โวลต์นะครับ ตรงนี้เป็นปลั๊กของกล่อง CDI นะครับ วันหลังถ้าเกิดกล่อง CDI มีปัญหาเนี่ยก็สามารถที่จะถอด ถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ดัดแปลงอะไรตรงนี้ มีปลั๊กให้พร้อม แล้วก็คันนี้ที่พิเศษหน่อยก็คือจะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแผ่นชาร์จเป็น สิบสอง โวลต์ นะครับผม แล้วก็ผมจะมี ปลั๊กปลั๊กแปลงให้นะครับ ปลั๊กแปลงเข้ากับ หัวชาร์จเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องตัดสายนะครับ แล้วก็จะมีการ พ่วงไฟหน้าให้เรียบร้อย ซึ่งท่านไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ตัดสายบัตรกรีอะไรนะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บใช้ได้เลย สะดวก นะครับผม ต่อไปนะครับ ผมจะเช็ค ไฟชาร์จแล้วก็ไฟหน้านะครับสำหรับไฟชาร์จนะครับ ผมจะวัดที่แบตเตอรี่โดยตรงเลย นะครับ มิเตอร์นี้จะเป็นไฟชาร์จ สำหรับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยนะครับ ผมจะวัดที่ นะครับ จะไปวัดที่ หลอดไฟท้ายก็ได้นะครับ หลอดไฟท้าย ผมมิเตอร์นี้ไฟหน้านะครับ สำหรับวิธีการวัดนะครับ ผมจะเปิดไฟหน้า นะครับ เปิดไฟหน้าวัดเพื่อจะเพื่อจะดูว่าขณะที่เปิดไฟหน้าเนี่ย ไฟชาร์จยังพอที่จะชาร์จแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดนำไปใช้งานแล้วเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาว่าเอ้ยทำไมเวลา เปิดไฟหน้าบ่อยๆแล้วแบตเตอรี่หมดนะครับ สาเหตุก็คือว่าไฟชาร์จเนี่ยไม่พอ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา วัดดูว่า แรงดันเนี่ยมันพอหรือเปล่า